ค่ะม หนึ่ง บทที่เจ็ดนะคะทัศนศิลป์ในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมาดูความแตกต่างในงานศิลปะที่เป็นท้องถิ่นของเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยภาพในหน้าที่ ห้าสิบหกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า อันนี้เป็นภาพของไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะ มีความแตกต่างกันอยู่ในภาพนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยตามแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ละประเทศเนี่ยก็จะสร้างงานมาตามความเชื่อความศรัทธาหรือความนิยมที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นๆที่ศิลปินเขาอยู่นะคะ ก็ในของจิตรกรรมไทยก็มี ดังนี้ค่ะ ในหน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ งานจิตรกรรมไทยเนี่ยสังเกตเลยนะคะว่าจะเป็นลักษณะแบบอุดมคตินะคะแล้วก็มีการระบายสีที่เรียบง่ายนะคะสดใสค่ะมีลักษณะเป็นสองมิติมีความยาวความกว้างนะคะแต่ก็มักจะไม่มีความลึกนะคะมาพักหลังๆถึงเราถึงจะเริ่มใช้ลักษณะงานที่มีความลึกเกิดขึ้นซึ่งจะเป็นยุคที่เป็นรัตนโกสินทร์แล้วนะคะ ลองดูภาพ ในหน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะคะเป็นจิตรกรรมไทยในภาคเหนือนะคะ อันนี้อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังค่ะ วัดพระสิงห์นะคะ สังเกตการใช้รูปร่างนะคะก็จะเป็น แบนๆนะคะใช้เส้นเส้นโค้งนะคะ ก็เป็นความเชื่อความนิยมในท้องถิ่นนะตอนนั้นเกี่ยวกับศาสนานะคะมียักษ์มีอะไรเกิดขึ้นมานะคะ ก็เป็นอุดมคติ มาดูภาคกลางบ้างค่ะ ภาคกลางเนี่ยจะนิยม ต่างกันนะคะกับจิตรกรรมภาคเหนือภาคเหนือนี้จะเป็นพื้นบ้านเลยใช่ไหมคะความเชื่อความศรัทธาแต่ว่าในภาคกลางเนี่ยก็จะนิยมเขียนลักษณะที่เป็นพุทธประวัตินะคะนิทานชาดกหรือพวกภาพที่เป็นเทพนะคะเทวดามาชุมนุมกันนะคะ ก็อิทธิอิทธิพลนะคะก็เป็นที่อยู่ในภาคกลางเราก็เป็นจิตรกรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ลักษณะการใช้สีก็จะเป็นเหมือนกับพวกของอยุธยานะคะแดงดำประมาณนี้นะคะ ตอนออกเฉียงเหนือค่ะสังเกตสีต่างไปแล้วนะคะตอนออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆกับพวกวิถีชาวบ้านเหมือนกันนะคะแต่มีลักษณะภาพคล้ายแบบทิวทัศน์แบบจีนนะคะ ต้องดูว่าบ้านบ้านเมืองทางทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยติดกับประเทศอะไรนะคะมันเลยส่งผลอิทธิพลให้เกิดศิลปกรรมหน้าตาประมาณนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีภาพที่เป็นการนมัสการรอยพระพุทธบาทนะคะภาพพิธีศพต่างๆนะคะในภาพอันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังวัดบางยางนะคะมหาสารคามค่ะ อันนี้บ้างค่ะจิตรกรรมไทยภาคใต้ค่ะ อันนี้ที่สงขลานะคะ ลักษณะก็จะคล้ายกับจิตรกรรมในยุคที่ อยุธยาตอนปลายนะคะก็จะมีภาพพุทธประวัตินิทานชาดกพวกเทพมาชุมนุมกันภาพฤาษีดัดตนประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่สงขลาค่ะ ประติมากรรมบ้างค่ะ ประติมากรรมย้ำนะคะว่าเราสร้างงานด้วยการแกะการหล่อการปั้นได้นะคะแล้วก็เราแบ่งเป็นประเภทนูนต่ำนูนสูงแล้วก็ลอยตัวนะคะ แล้วก็ประติมากรรมที่เป็นพุทธศาสนาก็เป็นตอประตักนะคะอย่าลืมนะคะ อ่ามาดูในส่วนของภาคเหนือนะคะภาคเหนือลักษณะที่ในหน้าห้าสิบเก้านะคะดูภาพเลยนะคะ สังเกตดูนะคะว่าจะเป็นลักษณะ ที่ มีพระวรกายอวบอูมนะคะแล้วก็มีการ พระพักที่ยิ้มนิดๆนะคะแล้วก็พระเกศมาลาเป็นดอกบัวตูมพระโขนงโกงรับกับพระนาสิกที่งุ้มเข้ามาเพียงเล็กน้อยนะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือบ้างค่ะ หน้าตาต่างกันไปเลยใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็คือได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะทวารวดีหรือขอมนะคะศิลปะขอมนะคะ ลักษณะก็คือมีพระพักตร์ที่จะแบนนะคะพระนราชแค่พระนาสิกบ้านใหญ่พระโอษฐ์นะค่ะ ค่ะต่อมาก็ในที่พบในไทยนะคะศูนย์กลางอาณาจักรทวารวดีนครปฐมราชบุรีอู่ทองลพบุรีนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหน้าตาแบบนี้ก็จะพบที่จังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษปราจีนค่ะ ภาคใต้บ้างค่ะ ภาคใต้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะยุคของศรีวิชัยนะคะ ก็ศูนย์กลางจะอยู่ที่ชวานะคะศรีวิชัยก็จะมีพระวรกายอวบอ้วนนะคะก็มีสัดส่วนมี พระโอษฐ์เล็กนะคะพระพักตร์จะคล้ายกับพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะคะก็คล้ายๆกับของทางเหนือเรานะคะ สถาปัตยกรรมบ้างค่ะ สถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือ พวกสถาปัตยกรรมการก่อสร้างอาคารนะคะ ทั้งเข้าไปอยู่ได้แล้วก็เข้าไปอยู่ไม่ได้นะคะพวกเจดีย์ต่างๆอย่างนี้นะคะ มาดูอันแรกค่ะในหน้าที่หกสิบค่ะ เป็นจิตรกรรมสถาปัตยกรรมไทยภาคเหนือค่ะ ก็มักจะเป็นการสร้างด้วยไม้นะคะแล้วก็มีกระเบื้องกระเบื้องดินเผานะคะใต้ถุนยกสูงค่ะ ตัวอย่างเช่น เรือนพระยาวงศ์นะคะเป็นเรือนไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นห้องสองห้องแยกกันนะคะลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของศาสนาค่ะอันนี้เจดีย์นะคะเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพนะคะ เชียงใหม่ค่ะ ภาคกลางบ้างนะคะก็จะมีลักษณะที่ต่างกันมานิดนึงค่ะ ลักษณะบ้านนะคะจะเป็นทรงหลังคาสูงนะคะมีความโค้งตรงบริเวณหน้าจั่วตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นลักษณะของโบสถ์ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ มีการตรงมุมนะคะก็จะมีมุมที่แก้วเป็นแก้วเรียกว่าเป็นกำแพงแก้วชั้นบนซ้อนกันไปนะคะ มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ค่ะ ประตูก็มักจะแกะสลักบานไม้นะคะของภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็ เหมือนเรือนไทยทั่วไปนะคะคือต้องใต้ถุนสูงนะคะ แต่ก็ไม่นิยมที่จะต่อยอดนะคะเหมือนกับของทางเหนือนะคะก็จะเป็นป้านๆแบบนี้นะคะ มีประตูเดียวค่ะแล้วก็ไม่นิยมที่จะทำหน้าต่าง ด้านหลังนะคะแต่เป็นช่องเล็กๆพอยื่นศีรษะออกไปได้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสถาปัตยกรรมที่ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ ก็เป็นปราสาทหินนะคะ ก่อสร้างด้วยหินสีชมพูค่ะ ต่อมาค่ะภาคใต้นะคะ ในลักษณะของภาคใต้ก็ นี่เรือนไทยของทางภาคใต้นะคะ ภาคใต้เนี่ยมักจะ ตั้งอยู่บนคอนกรีตนะคะเพราะว่ามักจะเป็นภูมิประเทศที่เจอกับ พายุบ่อยๆนะคะ ตัวเสาก็จะกั้นด้วย ฝาแผ่นกระดานตีเกล็ดนะคะหน้าจั่วทรงสูงนะคะแล้วก็ไม่นิยมทำปั้นลมนะคะ อันนี้เป็น ทางด้านศาสนานะคะในวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชค่ะ นอกจากนี้ภาคใต้ยังมีพวกมัสยิดด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีอีกศาสนาอิสลามอยู่เยอะนะคะทางช่วงภาคใต้นะคะ งานเครื่องปั้นดินเผาค่ะทางภาคเหนือนะคะ อันนี้ถือเป็นงานหัตถกรรมหัตถศิลป์นะคะ ก็ในการของภาคเหนือเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ ปั้นคนโทน้ำนะคะเพื่อใส่น้ำดื่มนะคะ แล้วก็ใส่ดอกไม้ในเทศกาลต่างๆนะคะก็ปั้นขวด ขดแล้วก็บีบนะคะก็คือปั้นขึ้นรูปแบบขดนั่นเองนะคะ ภาคกลางค่ะ อันนี้ภาคกลางนะคะหน้าตาของภาคกลางอยู่ในหน้าที่หกสิบสามค่ะ ลักษณะของการปั้นโอ่งปั้นไหปั้นครกนะคะแล้วก็หม้อมีมากสุดเลยนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะ โอ่งที่ดังๆตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ตะวันออกเฉียงเหนือก็มีการทำโอ่งใส่น้ำจากดินเหนียวเหมือนกันนะคะ อันนี้เครื่องปั้นดินเผาที่ด่านเกวียนค่ะ ทางภาคใต้ค่ะ ภาคใต้ก็จะทำหม้อหวดนะคะสำหรับนึ่งข้าวนะคะแล้วก็ใส่น้ำดื่มค่ะ อันนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะ หน้าที่หกสิบสี่ค่ะ ศิลปะของเพื่อนบ้านนะคะที่จะมีการแสดงออกมานะคะทั้งกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียลาวนะคะก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะมาดูประเทศแรกนะคะกัมพูชาค่ะ ที่โด่งดังเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะนครวัดนะคะ กัมพูชาก็จะเป็นเรื่องของหินเลยค่ะ เวียดนามค่ะ เวียดนามนี่นิยมพวกผลิตผ้าไหมนะคะก็จะมีการระบายสีเพ้นท์ลงบนผ้าไหมค่ะ นี่ของชาวเวียดนามค่ะ ก็มักจะใช้สีคล้ายๆกับแบบจีนเลยเห็นไหมคะก็จะมีอ่อนๆดูนุ่มๆเหมือนพวกสีน้ำอย่างนี้ค่ะ มาเลเซียค่ะ ในหน้าที่หกสิบห้านะคะมาเลเซียก็จะเป็นประชากรหลากหลายมากเลยนะคะทั้งชาวอินเดียชาวจีนนะคะอยู่ร่วมกันนะคะ ก็มีศิลปะวัฒนธรรมนะคะมีการงานหุ่นกระบอกมีผ้าบาติกนะคะเครื่องจักสานเครื่องประดับต่างๆอันนี้เป็นผ้าบาติกนะคะ อันนี้ภาพเขียนสีน้ำนะคะสังเกตดูว่าสีจะสดใสขึ้นมานะคะใกล้เส้นศูนย์สูตรมากขึ้นนะคะ ประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวจะมีความคล้ายคลึงกับของประเทศไทยนะคะทั้งเรื่องของจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมคล้ายมากนะคะ อันนี้อิทธิพลนะคะที่อยู่ใน วัดภูมินทร์จังหวัดน่านนะคะ มีการนุ่งผ้าแบบของประเทศลาวนะคะ อันนี้ภาพสีน้ำมันนะคะโดยคำสุขแก้วมิ่งเมืองนะคะเป็นศิลปินลาวค่ะ ค่ะต่อมาค่ะประเทศพม่าในหน้าหกสิบหกนะคะ พม่านี่ก็จะมีประเพณีนะคะศิลปวัฒนธรรมที่ยาวนานมากนะคะรูปแบบการถ่ายทอดผลงานก็จะมีหลากหลายมากมีจิตรกรรมฝาผนังมีงานโมเสกด้วยนะคะเนื่องจากว่าติดกับอินเดียใช่ไหมคะงานเจียระไนเครื่องประดับนะคะตลอดจนความงามที่การเขียนลงบนใบลานนะคะอันนี้เป็นจิตรกรรมพระพุทธศาสนานะคะ สังเกตเรื่องการใช้แสงสีเงานะคะ เหมือนกับพวกวัฒนธรรมที่คล้ายๆกับพวกกรีกโรมันนะคะ เพราะมันถ่ายทอดลงมาเรื่อยๆจากทางอินเดียนะคะ อันนี้เป็นภาพโมเสกค่ะศิลปะโมเสกนะคะที่เป็น ก็คือหินสีนั่นเองนะคะถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตพม่าก็เป็นประเทศที่มีหินสีเยอะมากนะคะ ด้านด้านท้ายนะคะเป็นคำศัพท์นักเรียนลองอ่านทบทวนดูนะคะแล้วก็ในหน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะนักเรียนลองสังเกตภาพด้านล่างนะคะสองภาพนี้นะคะว่าเป็นของชนชาติใดท้องถิ่นใดนะคะแล้วสร้างด้วยวัสดุอะไรบ้างนะคะลองลองศึกษาดูแล้วดูลักษณะรูปแบบวัสดุที่ใช้ค่ะ